ผิวเธอค้าไปมากแล้วนะเนี่ยพุจีจองก่าต้านเหมอแม่ก่อนแอบรู้ลมาตื่นต้นแบเกินเลยวี่ไงพี่เนี่ยอาทีมมสไพมาเลส B N B K L T B N B สิคันกะไอแย่งเก้าอัลูกเยนเลยมีต่เป็นสีตัวโทยาต้องเหมือนกันต่นหนเล่เนน่แ่ว่ายาวแอนดอื่นอีเนาะเก็บเไปไหมไปยงหอเคโอเคโอเคโอเคไปไไมยย นี่ตีวยนะ P n T เย่าเนวีหล่ะนี่ด้วอัลาสต์พีวหยาวใช่มอ้คณนี้ด้วยเย่าเนวีไอะคูไต่บีนเจียวเมยนี่้วอัลาเดยปบาไเดยเลือยามาเลยจเนี่ยตาเยีผิวอ่อนลงม่ะวะเนาะพี่ด้วนี่มันหนาน่เหนียวโลชั่นเนี่นี่มันหนาติดแผลเนลาติดแพลเต็มแล้วไอ้เนาเนียวไต่บีนพี่ด้วเราจริมไหมโอเคตอนนี้นีนีอยู่ที่ปนตี T ค l i น i ที่แม่สายนะคะตอนนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย ทำส,สวยทำไรบ้างว่าฉีดไปฉีดเองเลยแต่ว่าอยากทำคางด้วยฉีดปัดไป,ปนิดนึง็กๆแต่ทั้ง <laughs> หมดวันนี้มีน,นีจะมาฉีดโบท็อกหน้านะคะโบท็อกกามแล้วก็ฉีดวิตามินซีทำให้ผิวขาวฉ่ำเพราะว่าวันนั้นไปตากแดดมาทั้งวันผิวค<ช>้ำหมดเลย<ช><ช>โอเคเดี๋ยวเรารอรอพบคุณหมอก่อนหน้าเราจะทำอะไรไปว่ากันชเดี๋ยวไปปรึกษาคุณหมอ วันเราดูเนาะวันนี้วันนี้ฉีดฉีดโปรอกตามันไม่เท่ากันนะค่ะหมอเพราะว่าข้างนี้จะเด็กกว่าข้างนี้เคี้ยวข้าวเยอะกว่าเย่เยี้ยวข้าวใาใหญ่จะอยู่ที่ฟันเราแต่นนก็จะมีเสริมกระมูกตาสองชั้นกระตัดถึงใต้ตาทำรักยิ้มดูกไขมันปลุกมทาวน์ที่ดังของเราเลยตรงนี้คือเรื่องเสริมกมูกกับตาสองชั้นเขาเรียกว่าเป็นเทคนิคเปิดแผลเล็ก เอออีรายามีเดียวว่าเปอร์เซ็นเดียวแต่เค้าไปทําแก้ไขอ่ะคู่นี้ดูค่ะเซียววันเนี่ยตําบินเนวบะเดญายิพอดากูโคเรียนี้ปัญญาเนี่ยลงไปได้แต่เอื้อเซียววันก็จวนจินปีมันลามาดอปูเซมโลดอบูปอสีค้านก็เลยยั้นลาบิยั้นตันชินเตะดิมาส่งยะเดนักงานเมสินั่นลงว่าชินลาโกทอพี่ดอตาอินสกินแคร์เลยอะต้องอย่างวัดฉินคู่กันเนาะเอาแหละอส่งยะเดเปอร์เซ็นนี้ก็ขนาดเท่าเร็วมั้ยเนาะ အတွက်ကော်ဖီတောက်မလားဒီမှာ free ပဲเนาะလာလာကြိုက်ကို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 လုံးလို့ရတယ်ဟို Next ကဖီတောက်မလားမရဘူးပူဝန်တင်းတောက်မလားဒီပို့ထောက်မထုခင်တက်ပုတ်အရင်ရက်ရပါတယ်အခုနည်းဗီတာမင်စเนาะမထုမယ်ပို့ထောက်ကမနသေးစေတယ်ဟိုမန wish ဖြစ်သွားမှာပါเนาะခင်ဗျာဖြစ်ပြတာဒီတစ်ခါဖြစ်ပြတာတမက် ที่แพกาเนจีเดีมันหนียวเจียวนี่มันหน้าต่แพกกกามันยีดาตัวรตี่ตาเลยเนอะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะทำสวยนี่นี่แนะนำที่นี่เลยค่ะ B and T ค l ิ n ิกที่แม่สายสัก3ามาทิตเนาะถึงจะเล็กเโอ้ไม่ไม่กลับไปเช่นนี้ได้ขนาดเลยนาได้มันหนาวทงเซได้มันเลวเนี่ย ยีเคไปโอ๊ะ่ะมันนาวไม่เจ็บเลยปกติชีดผิวข้างไหนข้างไหนข้างนี้ค่ะตากานี่วิตามินซีซาโตโดเมนเนาะก็อตาอตาผิวว่าจีดีเ็ซีเนสปิดตัวคูกหัอาบนเนาะวิตามินซี่ะก็ได้นิดครับอ๋อค่ะ ตาปต้าตาขาเราโลยใหญ่นะเซงจี้ถ้าเราเราปัน้นมีแต่เราทิ่ล่าละไหมส่วตอนนี้นีน,นีมาฉีดโปรตอกกรามกับวิตามินซีนะคะเดี๋ยวคอยดูว่าอาทิตย์หน้ามีจะหน้าเปลี่ยนไหมพอดีข้างข้างขวากับข้างซ้ายไม่เท่ากันก็เลยมาฉีดข้างซ้ายจะให้หน้ามันเป็นปมีเชฟเท่ากันเนาะเดี๋ยวรออาทิตย์หน้าจะต้อง รอดูประมาณ2อถึงสอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะถึงจะรู้ว่าหน้าเราจะเล็กเท่ากันเงี้ยคือตอนนี้ก็ฉิดเข้าไปละยาชาก็ไม่ต้องหมอมือเบามากค่ะตาการนี่กดทูเบดโบท็อกซีเลียบ้าเน่าเน่าเลยเน่าเน่าสวยมาเกะออมออมาโอมาโอได้ซีอะลอนิโอชีเม่เนี่ยแต่ใหญ่ทิ้งไปท่าว่าอะลอมิโอชีเม่เนี่ย ทีมอ่ะมาที่กะประทําออซอล่ะลงแม้ซ de ีขั้นกาหย่ง sure. จิเซ็กชะยะได้อะตั้วพี่တို့ညီอม่าตวย BNT คลีนนิ่งมาล่ะโทจ้าดาบอตีมายะหน่ายเตวนซ่องหมู่ฤกะดอญาตเยณาคาวเมซี่ค่อยเซ็กไว้บาเดปี้ตอโพทอฟิวลาสกินวิตามินตินเต้วาชาอม่าเยลีซาเมโซปี้ตอสปินไสดันเนตชาอมุม่วงอํานายชีได้เดโหว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผิวเราก็จะสว่าง ကျန်ပလော်လေပလော်ခစားရလဲအေးဆေးပဲပြည့်စုံနေအောင်စမ်းအဏီတော့ခဏခဏစီထိုးတယ်ဒီလိုမျိုးလေဟိုကဗီတာမင်စီရဲဆိုတော့ပါမတော့ဟိုအာဆိုချိုမရှိဘူးပေါ့ဒါအရေးကြီးအောင်ပဲပေါ့အဲ့တော့ပင်မဘာဘယ်လိုလဲဆွတ်သွားလဲကောက်แดงတော့မွေးဟောပလော်လေကောက်แดง อาดิออร์หมอเขาเฮ็ดนี่มเจี๊ยบสีอิรเกะมัเจี๊ยบแลก็เขาตีลายผิวขาวใสแรกครั้งแรกเขาตีมาเฮ็ดที่นี่ตีเบียนตีคลินิกครั้งแรกอะครั้งแรกแล้วก็เจอกใจอะเจิบเนาะเจอกใจอะโล่สกิโล่ว่าเมซายมาเย้าพี่เพชโอ้เชียงรายที่ว่าจนุ่กก่อนเนาะตีมากะแตะด้านแนนนี่นี่เลยเว้ยโอ้กูหลานนี่ป่อยจะโเลินานเลยมาไหมเย้าผีเนาะหลานแค่เนาะตีคลินิกอะปลาคลินิกเลย B&D Clinic B&D Clinic บ a ารลางแคทเนาะโอเคเราก็เสร็จละไปไปไปนี่เราบีทอบี b n d c l i n i c ะแม่สายด้ากาลาโรชีเยนปัมามีป่้ยจอลาบีแล้วมาจีเย<ป>่เปเพชเชนมาชีบารีเนาะ阿拉ยายเต้ B&D Clinic